Di dalam Facebook masuk ke?
Masuk, masuk ya.
Baru duduk tengok. Lama dah.
อ่า
ไม่มีนะไม่ได้ถ่ายด้วยคลิปนะ
จับไม่จับ เออ ผมคิดว่าฝ่ายของเจ้าบ่าวจะมานั่งนั่นแหละก็เป็นคนนอกไง เขาจะอยู่ตั้งนานเราจะ นั่นแหละ แล้วก็
ไปมีลูกที่หน้าตาชัดเจน ตำรวจได้ตามจากหน้าตาได้
ช่วงนั้นไม่มีคนในบ้านเลย
ชาวผมอยู่บัตรประชาชนผมเดียวก็เอาไปด้วยหมด เงิน1,000 กว่าบาทอยู่ในนั้นนะ ก็ดูเป็นลิ้นชักเป็น300,000
นะรอบบ้านนะดู ผมสงสัยเฉยๆว่า
หาแล้วหากันแล้ววันนี้ เดินหาแล้ววันนี้ผมเดินหากัน
ถ้าเราเจออะไรเราอย่าไปหยิบนะ
อย่าไป ใช่นะ ทีเรานะถ้าเขาขี่รถยนต์ เราก็ไม่เห็นแล้ว ตาม
คนอย่างนั้นแหละสายยอยว่า
อันนี้พนักงานสืบสวนนะ
เสื้อเยอะหลุด
จะได้ตามไม่ยากจะได้ ฉันบอกว่าต้องใจเย็นขอวอให้ตำรวจต้องทำงานนะ เอาเจ้าสาวมาเอาเจ้าบ่าวมาเอาพ่อมาเฮ้ยคนนี้ญาติมานะเอาเจ้าสาวมาเอาเจ้าบ่าวมาเอาพ่อมาเฮ้ยคนนี้ญาติมา
เพราะว่าวันเนี้ยเดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวสามีกลับมาจาก
นะ ได้
ช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันงานหน่อยครับผม
ก็คือช่วงแรกนั้นหนูอยู่ด้านนอกนะหนูอยู่ด้านนอกแล้วทีเนี้ยพี่สาวอาแบะมาบอกว่ากระเป๋าหายแล้วทีหนูก็ไปบอกคุณแม่ว่ากระเป๋าหายกระเป๋าของพี่สาวหายหาไม่เจอแล้วแม่ก็ขึ้นไปตรวจเงินบนด้านบนสรุปว่าเงินตรงนั้นอะที่แม่เก็บไว้ก็คือหายเหมือนกันแล้วทีนี้
อืม
แล้วมีคนบอกว่า ไม่ต้องสนใจตรงนี้ก่อนไปดูแม่ก่อนแล้วหนูอะขึ้นไปดูแม่แล้วทีเนี้ยเห็นแม่เป็นลมก็ตกใจแม่ตรงนั้นก็คือเป็นลมช็อกเข้าโรงพยาบาลนะคะ
อืม ตัวเองก็เลยเป็นลมด้วยใช่ไหมครับ
เป็นลมด้วยอะค่ะ
อืม
ก็
ครับคาดว่าเงินหายไปประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ตอนนี้สรุปยอดยังไม่ได้อะค่ะก็หลายบาท
อืม
ใช่
อยากจะ ฝากอะไรกับ
ก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่จะจัดงานนะคะว่า
คน อืม
ต้องแบบเก็บไว้ในที่แบบมิดชิดหรือไม่ก็แบบ ถ้าอยากอย่างดีก็คือเก็บกับตัวจะดีกว่าค่ะ
เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการขโมยอย่างนี้เยอะขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่เยอะคือแล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดกับตัวเองด้วย <laughs> เพราะว่าได้ยินก็ใกล้ๆพื้นที่บ้างอะก็ประมาณ2-3
อื ม
ปีที่แล้ว แล้วก็ไกลๆบ้างแต่ก็ ดูจากในเฟซอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่ได้แบบข่าวดังนะคะ
ครับ นะฮะตอนนี้ก็วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้มาให้ ปากคำนะคะสอบสวน
อืม อยากฝากอะไรผู้ที่เอาเงินไปวันนั้นบ้างไหมครับ
ก็เป็นไปได้ก็ให้มาคืนนะคะ <laughs> ใช่